ช่อง MUTELU จะมาไขปริศนา อักขระเลขยัน ตะกรุดตรีนิสิงเห ค่าควรเมือง ทำไมถึงมีค่าควรเมือง เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์คมไตรเวทนะครับว่า ในตะกรุดนี้ มียันอะไรบ้าง เพื่อวันเพื่อวันข้างหน้า คนจะได้ไม่ต้องคลี่ดูนะครับ จะได้ไม่ต้องถกเถียงนะครับว่า ผมกับอาจารย์คมไม่อยู่แล้วก็มาเปิดคลิปดูนะครับ ไม่ต้องคลี่ดูนะครับเพราะอาจารย์คมบอกว่า จารไว้ทุกดอกเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์คมนะครับ ทำไมถึงมีค่าควรเมือง ขนาดนั้นนะครับ